รู้จักกลุ่ม Wagner กลุ่มทหารรับจ้างแนวหน้าของรัสเซียในสงครามรัสเซีย-ยูเครน กลุ่ม Wagner เป็นบริษัททหารเอกชน ซึ่งมีฐานที่ตั้งอยู่ในรัสเซีย ก่อตั้งขึ้นโดยดิมิทรี อุตคิน อดีตเจ้าหน้าที่ในหน่วยข่าวกรองทางทหารของรัสเซีย หรือที่รู้จักในชื่อ จี อาร์ ยู ชื่อของกลุ่มมาจากชื่อเล่นของผู้ก่อตั้ง ซึ่งถูกเรียกว่า Wagner เนื่องจากเขาชื่นชมริชาร์ด Wagner ผู้แต่งเพลงชาวเยอรมนีต้นกำเนิดที่แท้จริงของกลุ่ม Wagner ไม่ได้มีการบันทึกไว้แน่ชัด ซึ่งเชื่อกันว่าน่าจะมีการจัดตั้งขึ้นในราวปี สองพันสิบสี่ พวกเขาเป็นที่รู้จักจากการมีส่วนร่วมในความขัดแย้งและปฏิบัติการทางทหารทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มีผลประโยชน์ของรัสเซียเป็นเดิมพัน โดยดำเนินการในลักษณะกองกำลังกึ่งทหาร และแม้ว่าจะดำเนินการในฐานะบริษัทเอกชน แต่หลายคนเชื่อกันว่ากลุ่ม Wagner มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัฐบาลรัสเซียและเครมลิน ซึ่งกลุ่ม Wagner ในขณะนี้ได้ดำเนินการในความขัดแย้งระหว่างรัสเซีย-ยูเครน และยังคงมีบทบาทสำคัญในการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง